สิเอาจั่งใด หึ สิเอาจั่งใดพายุ คือสิบ่มาแหละเนาะพายุเนาะ สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีคุณผู้ฟัง ที่เคารพรัก ทุกทุกท่าน พบพ้อกับช่องบ่าวฝั่งลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ใส่เสื้อขา เอ้ย เสื้อใส่เสื้อแขนสั้น โส้งขาสั้น ลงเกี่ยวข้าว จักแม่นสาด ว่าสิบ่เกี่ยวแล้วแหละ หากเลือกหญ้า สิขึ้นเมือแล้วแหละ โอ้ย <sighs> ต้นอิหยังอันนี้นะ หึ พี่น้อง ชีวิตนาง บั้นปลายชีวิต ของนางคือน่าสงสารแท้สู เกี่ยวข้าวคนเดียวเบิ่งดู อีเจ๊ดำ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย คันสามไร่ลุ่มนี่พอดีเนาะเฮ้ย นี่เด้มันยังบ่ทันก่อย
เอาตะกร้าช่องตาหันดำน้ำลัง
อ้าว แม่นบ่ โอ้ย ส่ำพอ เกี่ยวข้าวผู้เดียวพี่น้อง แต่สงสารมัน
ตะกร้าช่องตานี่ดำก่อน
เบิ่งแหน่ผู้ชายเอ้ย ผู้ชาย อย่าบอกนะว่า
นี่แน่แพ้บ่จะเบิ่งตากระชา
<laughs> อย่าบอกได้ว่า เกี่ยวข้าวแล้วผู้ชายจั่งสิมาหาน่ะ
โอ้เกี่ยวเขาแล้วแล้วบ่มาก็ได้
มึงบ่ต้องมาหากูเด้อติ
เออมึงบ่ต้องมาหากูเด้อ
บักผู้ชายทั้งหลายนี่
อืมตอนกูเกี่ยวของมึงมึนหูมึนตา
อืม ตอนกูเกี่ยวข้าวบ่มึนหูมึนตานางว่ะ
เอ้ยบ่กูเกี่ยวเขาแล้วบ่มาหากูก็ได้ผู้ชายนะ
อื้อ กูบ่เอามึงแล้วติ
กูบ่ กูบ่ชวนมึงแล้ว
กูขอเมาอย่างเดียว
สบายดีพี่น้อง
เออ กูขอเมาขอม่วนอย่างเดียวเว้ย
เอากูไว้กูขอม่วนอย่างเดียว
อืม
อืมคันกูเกี่ยว
มึงเบิ่งสภาพกูสินางวะ
คันคันกูเกี่ยวเขาแล้วนะกูบ่โชว์
<laughs> ป๊าดตัวใหญ่เงิงกะ
คือคึมคึมหน่อย
ใหญ่เงิงบ่เฮ้ยบ่มีเบิดส่ำนี้
เบิดแล้ว
อืมพอส่ำนี้
อืม
ฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดพู้นแหละ
นี่ให้มันเบิดจ้ะโอ้ย
<coughs>
มันจังสิได้เกี่ยวเขามันปกติไง
อืม ชีวิตของหล่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเธอเกี่ยวผู้เดียวมาตั้งแต่เช้าพู้นบ่นี่
เออ
มาเชิญมาเก่งแท้เฮ้ย
เออ
อื
ก็เสถ้าเองเอกบ่เก่งเองเอาผู้ชายมาเกี่ยวนำหรอวะ
ม อ๋อเยี่ยมมากค่ะ
เออ
จะเป็นนางเลิศ เออ นางเก่งนางเอาผู้ชายแล้วว่าซั่น
กันนางบ่เก่งนางเอาผู้ชายมาเกี่ยวนำแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ยงัวกะเนาะจะแม่น
อันเกี่ยว
จะแม่นมันมันมักร้อนมักหิว
เกี่ยวนางก็เกี่ยวเองมัดนางก็มัดเอง
หญ้าบักหลายหลายบ่กิน
นางบ่ได้โจ้ได้เด้อ
เออ เกี่ยวเองมัดเองบ่เฮ้ย
เอ้ย
อืม เลิศมากค่ะ
ยังทอแต่ยังทอแต่ติดรถไถบ่ได้เฮ้ย
จะแม่นนางเลิศ หาบเอาแหละเฮ้ย หาบเอา
หาเอาสิเฮ้ย
อืม
บ่ได้หาไป
สกะมัดโคตรแล้วก็แบกเอาโลดเฮ้ย
บ่ได้หาแต่ว่ามื้อนี้เฮ้ย
เอ้า เออ กุขึ้นไปแหละอันนี้นะ
อือกูแต่เมื่อวานตากอยู่ตารางเที่ยงเต็มอื้อหือเต็มบ่
<laughs>
โจ้บ่บ่ได้โจ้เด้อเอ้ย
โอ้ย ที่เกี่ยวอยู่นะกะ ที่เกี่ยวอยู่ลุ่มนะกะ ที่เกี่ยวอยู่ลุ่มนะกะสามารถมัดได้เลย
อืมบ่เกี่ยวก่อนเองสิเกี่ยวแล้วเองสิมัดแรงเฮ้ย
อืม
เกี่ยวขึ้นเองสิมัดแล้ว
อืม
เองตากซุมไหนแห้งเองสิเอาลานออก
มันก่อยแล้ว
อืมมันก่อย
อ่า คือกัน โอ้ย หญ้าก็พอหญ้า โพดก็โพ คนก็น้อยโพด เขาเกี่ยวข้าวเบิดบ่น้อ สิประกาศเอาเขาอีกในมื้ออื่นนี่ รับบ่อั้น แล้วเที่ยงขึ้นเที่ยง จ่าย จ่ายเต็มคือเก่า วันละร้อย <chuckles> อย่ามาซ้อกับฉันนะ อืม หากได้น้ำนะ มันบ่แห้งพี่น้องเอ๋ย
มันบ่ได้แห้งเด้อฝนตกก็บ่ได้ขาดเนาะ
อือ
น้ำมันจะไปแห้งฝนตกอยู่มื้อคืนนี่ก็ตกมื้อเช้านี่ก็ตก
คิดฮอดแต่ยังน้อยเด้อพี่น้อง ไล่ตีตั๊กแตนจักสิตายสิยัง นำไร่นานะ พะลาด พะลาดนำคันนานะ ตั๊กแตนอันนี้แหละ
บ่เลยแม่น้อยๆว่าเฮ้ยเบิดแล้วเฮ้ยเกี่ยวแล้วเกี่ยวตามสบาย
เบิดแล้ว เบิดส่ำนี้
เกี่ยวตามสบายแล้วก็เลิกสบายคนจ้า
อืม สังเกต แนมลงไปบ่ได้เห็นฮอดข้าว
มันให้กูตาเขาดิซ้ำให้
<chuckles> มึงเอามันคักคักบ่ มึงเอามันหนำใจ
น้ำใจ
เอาสาแก่ใจของมึง อืม มึงตกให้มันพอ
น้องพ่อ
อ่า
แล้วก็บ่ต้องตกอีก
แล้วก็บ่ต้องตกอีก ฮ้วยเฮ้ย ข้าวหาก็ออก อย่ามาว่าจั่งซั้นได้ทางเทิงน่ะ มันสิบ่ได้เกี่ยวเดะซุมนั้นน่ะ
ได้เกี่ยวมันอันนั้นเลยเรื่องเลยเกี่ยวค่ะเขาเขาลงไป
อืม
เขาลงไปค้นหมัดเขาว่าในพันลงมา
คนคนเดียวเฮ็ดนาสองบ้านพี่น้อง จักแม่นมันยุ่งมันยากคัก
เดี๋ยวแม่มันคือผู้ชาย
อืม จักแม่นมันอึดผู้ชายนะ
เออทางนั้นก็บ่มีผู้ชายพี่น้อง
ทางนั้นก็บ่มีผู้ชาย
อืม ก็เลยแบ่งกันไปซะ แม่ก็เกี่ยวถ่า
เอาเด้อ ผู้ชายทั้งหลาย ผู้ใดที่กำลังสงสารเจ๊ดำ
บ่บ่ต้องมาตอนนี้หยุดหยุด
เอา <laughs> หัวหน้าเธอยังหลายอยู่เด้อเฮ้ย
ยังนะสิสั่งเฮ้ยสั่งหยุดเลย
เอาบ่เอาแล้ว
อืม
กูเปิดกูอิ่ม
อืม
กูเบื่อกูหน่าย กูพอ
พอแล้ว พอแล้ว
อืม กูบ่ครบ
ชาตินี่ว่าฉันซะ
อืม น้ำลายเฮ้ยกูก็สิกลืนไว้
เออน้ำลายเฮาก็สิกลืนไว้
อ้าว คำว่าอยากแห้งปานนั้นก็ได้ <laughs>
เออ
นางบอกว่าคันนางอยากแห้งปานนั้นนางก็สิกลืนน้ำลายเอาดอก อือ
ก็อยากให้บ่ให้ผู้ชายอยากฝากจะกลืนน้ำลายเอาพี่น้องว่านี่นะ
อืม บ่สนมันแล้ว
บ่สนแล้วพอแล้ว
พู้นข้าวนางน่ะสุกเนาะ นี่เด้ เขตนี้คือมานี่ เขต
อืม
เขตสุกน่ะแม่นเบิดนะ
เออกะยามันที่ที่คอยเกี่ยวป้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
ข้าวนางน่ะ อืม
อืม
เขาอีต่วนแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ฝากฝากหวยอ่ะ
เข้ามาอยู่บ่มื้อนี้
คันมามันก็เห็นแหละทางนี้
โอ้ยเมื่อวานมันมามัดเขาตั้งหัวไว้หั่น
ฮะ
มามัดเขาตั้งหัวไว้หั่น
มันเกี่ยวมื้อก่อนน่ะบ่
อืมยังพอได้มากู้
อืม
เกี่ยวป้าหามือก็หาให้พี่น้องเอ้ย
อืม
มันมันบ่ออกน้ำลังกับเขานี่
<laughs> หามื้อหาหายนางก็สิได้เกี่ยวฮอดพู้นแหละ เดือนธันวาพู้นแหละพี่น้อง
เออเดือนแรกก็ยามันเนาะพี่น้อง
อืม ไร่ยาวอั่น ลุ่มไร่กกจิกน่ะเธอเกี่ยวแล้วเฮ้ย
ไหน
นี่
เกี่ยวแล้ว
เออ
ชุดได้แท้
อือ เบิดแล้วแม่นบ่แถวโน้นนี่
ว่านี่ดิ
อืม ชีวิตของหล่อน <coughs> คันแม่นนางบ่ทันขายแบ้นาง นางก็สิได้เป็น เป็นบ้านำแบ้นางอีกแล้ว
อืม อืม ข้าตื่นมานะเสียงก็หิวแม่
<chuckles>
อันนี้ตื่นมาตาเฮ้ยเจ็บเหมือน
<chuckles>
ตื่นมาจุงแต่งัวอันนี้
ข้าวเราผัดยังอยู่โนนพู้นพี่น้องเอ้ย มันตากข้าวแล้วมันขังเป็ดขังไก่ไว้เดี๋ยวนี้มันบ่ให้ปล่อยมื้อนี้
อืมเต็งเต็งบ่ได้ค้างเลยเต็งบอกว่าสู้อยากสู้กินเลยเด้อคะแนนสู้จะซื้อกระสอบมาใส่เต็งว่า
เอ้า บอกเป็ดบอกไก่ให้กินเลย ตามใจชอบ
โลตลาดตลาดเกียร์ก็ตามใจชอบ
<chuckles> อยากสู่กินโลดบ่
กินโลไม่ได้ซื้ออย่างนี้กินเลยเด้อ
ก็ลมแรงอีหลีพี่น้อง แต่เมื่อคืนนี้หนาวจนบ่อาบฮอดน้ำ
อืมหนาวอะไรเลย
ไม่ได้ซ้อนะ
เอ็งมาหลงเสือกันยาวนอนเลิกเลย
ขี่รถขึ้นไปอั่น บ้านน้องแต้น่ะหนาวหนาว โอ้ย จะแม่นมันหลายอารมณ์คักเนาะมื้อหนึ่ง หลายฤดูคัก นางก็คือสิบ่คิดดอก ว่าชีวิตนาง จะเป็นอย่างงี้ เฮ็ดนาหลายทุ่งเฮ็ดนาหลายบ่อน <sighs> ยุ่งยาก คันมันบ่มีคนแล้วมันยากแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย กกกะทันบ่นี่ กกกะทัน <coughs> อันนี้เฟืองร่อนนะ อันนี้บ่เฮ้ยเฟืองร่อน ใบบัวบกหั้นนะพี่น้อง มันโพดมันโพ ผักหนอก บ้านเราเอิ้นผักหนอก ป๊าดโต หมากหุ่น หมาก เอ้ย หมากหุ่งนาง อ้าว ให้มึงลงเข้าไป เออ อ๋อ เออ พ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี่จากลากันส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ ขอบคุณทุก ทุกคนที่ เข้ามาเบิ่ง อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่านครับ สุขสมหวังจงเป็นของทุกคน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วนะ